สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ คงไม่ใช่คำกล่าวที่เวอร์วังเลย หากจะบอกว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้มวยสากลได้รับความสนใจจากคอกีฬา ก็คือเรื่องราวของไฟต์แต่ละไฟต์หรือนักมวยแต่ละคนที่น่าสนใจ ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่น่าจดจำมากที่สุดของกีฬานี้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เมื่อมหันตภัยร้ายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ อย่าง Mike Tyson ต้องเผชิญหน้ากับมวยรองอย่าง Buster Douglas โดยในตอนที่ตัวไฟต์ถูกประกาศออกมานั้น ทุกๆคนต่างก็มองเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า Douglas เป็นเพียงแค่บันไดให้ Tyson ใช้ไต่ไปทำบิ๊กไฟต์ลำดับถัดไปเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วทุกๆคนก็ต้องพบว่าพวกเขาคิดผิดอย่างมหันต์เลย เมื่อหมัดชุดสุดหนักหน่วงของ Douglas ส่ง Tyson ร่วงลงไปพบกับความพ่ายแพ้ในยกที่สิบ พร้อมกระชากตำแหน่งแชมป์โลกและโอกาสในการทำบิ๊กไฟต์ของ Tyson ไปจนหมดสิ้น และในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านไปย้อนชมกันครับ ว่าเหตุใดไฟต์ที่ทุกคนรู้สึกเฉยๆในตอนแรก อย่างไฟต์ระหว่าง Mike Tyson กับ Buster Douglas ถึงกลายเป็นหนึ่งหมุดหมายสำคัญ ในหน้าประวัติศาสตร์วงการมวยสากล ชนิดที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผู้คนก็ยังพูดถึงไฟต์นี้กันอย่างต่อเนื่องไม่เสื่อมคลาย ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ ความพ่ายแพ้สุดคาดคิด ณ แดนอาทิตย์อุทัย Mike Tyson ปะทะ Buster Douglas สำหรับสาเหตุที่ราชารุ่นเฮฟวีเวทอย่าง Mike Tyson ได้โคจรมาเจอกับนักชกเกรดรองอย่าง Buster Douglas นั้น ก็ง่ายๆเลยคือ Tyson แค่อยากชกอุ่นเครื่องยืดเส้นยืดสาย ก่อนเปิดศึกซูเปอร์ไฟท์กับอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ราชาไร้พ่ายของรุ่นครูเซเวทที่อาจหาญปีนพิกัดขึ้นมาท้าทายเขา โดยณตอนนั้นสถานะของ Douglas ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเป็นนักมวยระดับกลางๆของรุ่นเฮฟวีเวทที่แพ้มาแล้วสี่ครั้ง และถึง Douglas จะเป็นคนที่ตัวใหญ่สมเป็นมวยรุ่นยักษ์ แต่สไตล์การชกของเขาก็จัดว่าจืดชืด ง่วงเหงาหาวนอน และดูไม่กระตือรือร้นเอาซะเลย เอาจริงๆ Douglas ถือว่าคุ้นเคยกับกีฬามวยสากลมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าพ่อของเขาเป็นนักมวย และก็เริ่มสอนมวยให้เขาตั้งแต่ยังเล็ก ถ้าว่าถึง Douglas จะมีรูปร่างและช่วงชกที่ดูได้เปรียบ Tyson หัวจิตหัวใจของเขากลับถูกแฟนมวยและสื่อตั้งข้อกังขาเป็นพิเศษ เพราะในบรรดาความพ่ายแพ้ทั้งสี่ครั้งของเขานั้น เป็นการพ่ายแพ้จากการถูกคู่ชกพลิกเกมกลับมาไล่น็อกถึงสองครั้งเลย เรียกว่ามองยังไงก็นึกภาพไม่ออกจริงๆ ว่านักมวยอย่าง Douglas จะมาเป็นแชมป์โลกได้ยังไง ครั้งเดียวที่ Douglas ได้มีโอกาสขึ้นชกไฟต์สำคัญระดับโลก ก็คือในไฟต์ที่เขาได้ขึ้นชิงแชมป์โลกของ ไอ บี เอฟ กับโทนี่ทักเกอร์ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ซึ่งไฟต์นั้น Douglas ถือว่าเปิดเกมได้ดี แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ความไม่กระตือรือร้นของเขาทำให้ทักเกอร์เล่นเกมตามมาไล่บี้เขาจนชนะน็อกไปได้สำเร็จในยกที่สิบ ขนาดเจอหมัดของทักเกอร์เข้าไป Douglas ยังไม่ไหว ดังนั้นใครจะไปคิดล่ะครับ ว่านักชกคนนี้จะสามารถยืนหยัดต้านทานมฤตยูดำอย่าง Tyson ได้ อย่างไรก็ตาม เพียงแค่สามสัปดาห์ก่อนขึ้นชก ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อ mindset ของ Douglas เข้าอย่างจัง เมื่อแม่ผู้เป็นที่รักของเขาได้จากไปอย่างน่าเศร้า ทว่าแทนที่เหตุการณ์นี้จะทำให้ Douglas เสียใจจนซ้อมต่อไม่ไหว มันกลับทำให้ไฟในตัวเขาลุกโชนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งนี้เพราะว่าก่อนที่แม่จะจากไปนั้น Douglas ได้ให้สัญญากับแม่เอาไว้แล้ว ว่าจะเอาชนะ Tyson พร้อมนำแชมป์โลกมาฝากแม่ให้ได้เลย ขณะที่ทางฝั่งดักลาสมีแรงมุมานะในการซ้อม ทางด้านของไทสันกลับเป็นขั้วตรงข้ามเลย โดยในภายหลังตัวไทสันได้ออกมายอมรับตรงๆเลยว่า เขาแทบไม่ได้ซ้อมอะไรสักนิดในช่วงที่จะเจอกับดักลาส มิหนำซ้ำชีวิตของไทสันยังอยู่ในช่วงที่เรียกได้เลยว่ายุ่งเหยิงสุดๆ เขาเพิ่งจบชีวิตคู่ของตัวเองกับพิธีกรสาวอย่างโรบินกิฟเวน แยกทางกับเทรนเนอร์คู่บุญอย่างเควินลูนี่ และหันมาเป็นพันธมิตรกับผู้จัดการจอมฉาวอย่างดอนคิง โดยเทรนเนอร์หน้าใหม่ที่ไทสันเรียกใช้บริการก็คือแอรอนสโนเวล ซึ่งไม่มีประสบการณ์เคยเป็นเทรนเนอร์ให้นักมวยดังๆมาก่อนเลย ยิ่งไปกว่านั้น การที่ไทสันเลือกสมาคมมาคนเจ้าเล่ห์อย่างดอนคิง ยังทำให้หลายๆคนเปรียบเปรยว่าเปรียบเสมือนการขายวิญญาณให้กับปีศาจอีกด้วย ความไม่มีระเบียบวินัยประกอบกับความเหลิงในผลงานสุดโหดของตัวเองในอดีตทำให้ไทสันมีพฤติกรรมออกทะเลแบบสุดขั้ว ไม่ว่าใครก็รั้งเขาไว้ไม่อยู่ โดยตัวไทสันได้สัมภาษณ์บอกว่า ระหว่างที่พักอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้น เขาได้เที่ยวตระเวนหลับนอนกับผู้หญิงมากหน้าหลายตาทั้งวันทั้งคืน แทบไม่โผล่ไปซ้อมอะไรเลยสักนิด คิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่ง mindset แบบนี้แหละครับ ที่นำพาเขามาสู่ช่วงขาลงในเวลาต่อมา สภาพจิตใจและความมุ่งมั่นนั้นต่างกันของไทสันและดักลาสเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ยกแรกเลย เมื่อดักลาสจัดการใช้หมัดแยบกระแทกอัดหน้าของไทสัน และพยายามเข้าควบคุมเกมการชกอย่างสุดความสามารถ เพียงแค่สองยกแรก ไทสันก็ถูกจู่โจมด้วยจำนวนหมัดที่มากกว่า สองสาม ไฟท์ที่ผ่านมาของเขารวมกันซะอีก นอกจากนี้ ดักลาสได้มีการใช้ขนาดรูปร่างที่ใหญ่กว่า กอดบี้ไทสันเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไทสันออกมาตอบโต้ได้ถนัดด้วย เกือบทั้งการชก ไทสันพบว่าพลังหมัดสุดหนักหน่วงของเขาแทบจะทำอะไรดักลาสไม่ได้เลย ทว่าพอเข้ายกที่แปด ความพยายามของไทสันก็สำลิดผลให้เห็นจนได้ เมื่อเขาจัดการงัดหมัดอัปเปอร์คัตใส่ดักลาสจนร่วงลงไป แต่ดักลาสก็ไม่วายทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกันทั่วหน้า เมื่อเขากัดฟันลุกกลับขึ้นมา และเอาตัวรอดไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ จุดนี้แหละครับ ที่ไทสันเริ่มตกที่นั่งลำบากขึ้นไปอีก ตาซ้ายของเขาบวมปูดจนมองอะไรแทบไม่เห็น แถมพี่เลี้ยงยังไม่ได้เตรียมเครื่องมือประคบหรือถุงน้ำแข็งมาด้วย เพราะคิดว่าไฟต์นี้คงจะจบไวเหมือนไฟต์ก่อนๆ ในยกที่เก้า ไทสันพยายามตามเกมต่อจากยกที่แปด ด้วยการไล่น็อกดักลาสอย่างสุดความสามารถ แต่ไปๆมาๆกลับกลายเป็นดักลาสที่พลิกเกมกลับมาถล่มไทสันจนเกือบเอาตัวไม่รอดเองซะงั้น และในยกที่สิบ ดักลาสก็จัดการสร้างเสียงฮือฮากึกก้อง ด้วยการสวิงหมัดอัปเปอร์คัตใส่ไทสันจนช็อตกลางอากาศ จากนั้นก็สาวหมัดชุดตามมาไม่ยั้ง ส่งไทสันร่วงลงไปนอนผะอืดผะอมคาบฟันยาง จนสุดท้ายกรรมการก็ต้องทำการระงับไฟต์ลงในที่สุด ปิดฉากยุคสมัยการเป็นแชมป์โลกของไทสันลงไปแบบไม่มีใครคาดคิด หลังจากที่ตัวไฟต์จบลง ทางด้านดอนคิงก็ได้ออกมาโวยวายว่าช็อตน็อกดาวน์ของไทสันในยกที่แปดควรจะถูกนับเป็นการชนะน็อกไปเลย เนื่องจากกรรมการนับช้าเกินไปทำให้ดักลาสมีเวลาฟื้นตัวจนลุกกลับขึ้นมาได้ในวินาทีสุดท้าย แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าตัวไฟต์ได้เปลี่ยนชีวิตของดักลาสไปแล้วตลอดกาล เขาได้เดินทางกลับสู่บ้านเกิดในฐานะแชมป์โลก แต่มันก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะเพียงแค่ แปด เดือนต่อมา Douglas ก็ไปถูกอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ซัดหมัดอัดปลายคาง แพ้น็อกไปอย่างง่ายดายในเวลาเพียงแค่ สาม ยกเท่านั้น ส่วนตัว Tyson ก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมาอีก สี่ ไฟต์ ก่อนที่จะถูกจับกุมตัวจากข้อหาข่มขืนเดซิรีวอชิงตัน นางงามสาววัย สิบแปด ปีในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งถึงตัว Tyson จะสามารถคว้าแชมป์โลกกลับมาครองได้ในอีกหลายปีต่อมา แต่มันก็ชัดเจนมากครับ ว่า Tyson ณตอนนั้นไม่ใช่คนเดียวกับ Tyson ที่เป็นแชมป์โลกไร้พ่ายอีกแล้ว ถึงในภายหลัง Douglas จะถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของคำว่าสามล้อถูกหวย ขณะที่ Tyson ก็ค่อยๆผ่านพ้นช่วงพีคของตัวเองไป จนกลายเป็นแค่เปลือกนอกของตัวตนในอดีต กระนั้นไฟต์ของทั้งคู่บนแผ่นดินญี่ปุ่น ก็จะถูกจดจำไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับ ในฐานะหนึ่งในไฟต์พลิกล็อกที่ชวนช็อกมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการมวยสากล ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ